สวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศ ข้างบนอาจจะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อย อาจจะมีเสียงรถ เสียงรถไฟ ไว้จะค่อยแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง กรรมการสิทธิ์ หรือ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะได้ยินได้เห็นภาพการปรากฏของคณะกรรมการชุดนี้ ออกไปตรงนั้นออกไปตรงนี้ เขาไปทำอะไร เขามีบทบาทหน้าที่อะไร กรรมการสิทธินั้นถูกพูดถึงกันเยอะ บางคนถึงขนาดบอกว่ามันมีประโยชน์อะไรกสม.นี้ มันช่วยทำให้ชาติเจริญบ้านกสม.นี้ มันช่วยทำให้ชาติเจริญมั่นคงขึ้น หรือมันแย่ลง เราไปดูกัน ในช่วงที่ตำรวจเขาออกไป จัดการกับผู้ชุมนุม จัดการกับม็อบที่มันบ้าคลั่ง ที่มันป่าเถื่อน มันก็ต้องย่อม ใช้อาวุธบ้างพอสมควร ซึ่งมันก็อยู่ในกรอบที่กฎหมายกำหนดให้ใช้ได้ และกระบวนการพวกนี้กระบวนการผู้ก่อการร้ายนี้ เขาบอกว่า ตำรวจ ใช้อาวุธใช้กำลังเกินกว่าเหตุ ไม่เป็นไปตามหลักสากล ในกระบวนการพวกนี้มันพูดถึงกันมาก ด่าทอต่อว่าตำรวจกันมากว่าใช้สิทธิ์ ไม่เป็นไปตามที่สากลเขาใช้กัน กรรมการสิทธิ์กสม.เฉย ไม่ออกมาพูดไม่ออกมาชี้แจงอะไรทั้งนั้น ตำรวจถูกยิงกสม.ก็เฉย ตำรวจโดนระเบิด บาดเจ็บสาหัสกสม.ก็เฉย พอตำรวจไปจับพวกบ้าคลั่งทั้งหลายนะ และดูเหมือนกำลังของพวกบ้าคลั่งนี้มันจะ ลดน้อยถอยลงทุกวันทุกวัน นั่นเพราะสังคมเขาเอื่อมระอา เขารังเกียจกสม.ต้องรีบแจ้งไปตรวจสอบ รีบแจ้งไปเยี่ยมเยียนผู้บาดเจ็บไปเยี่ยมเยียนผู้ถูกจับ ตำรวจ ต้องเดินทางต้องผ่านจุดนั้น และก็ถูกกลุ่มพวกนี้กลุ่มรุมเข้าไปทำร้าย ด้วยอาวุธสารพัดอาวุธ และด้วยที่สิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์นั้น ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเอาตัวรอด นั่นก็คือตำรวจ ต้องขับรถหนี และพวกนี้ก็ยังไปขวางรถอีก มันเกิดการเฉี่ยวชน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ขบวนการพวกนี้ก็ด่าทอต่อว่าตำรวจว่าชนแล้วหนีกสม.ก็เฉยกสม.ไม่ออกมาชี้แจงเลยว่านั่นคือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องชีวิตของตัวเองทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง นี่อะไร อ้างว่ากสม.อ้างว่ามีผู้ร้องเรียน เลยมาตรวจสอบ และก็เลยเถิดให้สัมภาษณ์บอกว่า ให้ยุติการใช้อาวุธ ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าตำรวจหรือผู้ชุมนุม มา นี่มันพอได้เป็น กรรมการสิทธิ์ ยกสถานะตัวเองขึ้นสูงส่ง ไม่รู้เรื่องว่าบทบาทหน้าที่ขององค์กรอื่นนั้นก็มีบทบาทหน้าที่อะไรตามกฎหมาย มีสิทธิ์อะไรที่จะไปสั่ง ที่จะไปบอกที่จะไปขอร้องตำรวจไม่ให้ใช้อาวุธ ตำรวจก็คือองค์กรที่รักษากฎหมายบังคับใช้กฎหมาย ตำรวจก็มี บทบาทหน้าที่ในการรักษาความสงบของชาติ เขามีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธตามกรอบที่กฎหมายอนุญาตให้ใช้ได้ ผู้ก่อการร้ายสิ พวกบ้าคลั่งสิมันไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธ ไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน นี่เลยพอเป็นกรรมการสิทธิ์เข้ามาหน่อย ลืมบทบาทหน้าที่ของผู้อื่น ก้าวก่ายผู้อื่นละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น ตำรวจเป็นองค์กรเป็นหน่วยงานของรัฐ เป็นผู้ที่ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมาย และมีสิทธิ์อะไร มีสิทธิ์อะไรที่จะไปสั่งไปบอกว่าตำรวจอย่าใช้อาวุธ นี่มันเลยเถิดเลยเถิดเกินเลยขอบเขตอำนาจของตัวเอง ตัวเองมีหน้าที่ตรวจสอบก็ตรวจสอบไป พบเห็นตรงไหนที่มันใช้ อาวุธใช้ กำลังเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายก็รายงานสิ นั่นต่างหากคือหน้าที่ของตัวเอง ไม่ใช่ไปก้าวก่ายหน้าที่ของหน่วยงานอื่น แล้วทำไมไม่พูดความจริง ไม่พูดความจริงให้หมด ไม่ชี้แจงให้ประชาชนรู้ประชาชนทราบหรือว่า ตำรวจเขามีสิทธิ์ใช้อาวุธอย่างไรบ้าง ตามกฎ สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือ OHCHR นั้น เขากำหนดให้ใช้อาวุธได้ทุกอย่าง ตั้งแต่การเจรจาการขอร้อง จนไปถึง การใช้กระสุนจริง นี่คือความจริง เอาความจริงมาพูดออกมาชี้แจงให้ประชาชนรู้ประชาชนทราบ ไม่ใช่ทำเป็นเฉยเมย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ บทบาทของตัวเองนั่นก็คือ นำความรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนมาให้กับประชาชนรู้ประชาชนทราบ บอกมาสิว่า ตามข้อกำหนดกฎเกณฑ์ของสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสห ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินั้น หรือ OHCHR นั้น มันมีกรอบ มีข้อกำหนดในการใช้อาวุธ มีกรอบในการใช้ วิธีการปฏิบัติอย่างไร และตำรวจ ทำถูกต้องตามกฎนั้นหรือเปล่า นั่นแหละ ตำรวจเขาทำตามหลักสากลตามหลักของ OHCHR เขาไม่ได้ทำตามอำเภอใจเขาคำนึงถึงตลอดเวลาว่าประเทศไทยไปลงนามอะไร ไปลงนามและให้สัตยาบันต่อ <coughs> ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนอย่างไร ตำรวจเขายึดกรอบนั้น มาใช้ในการปฏิบัติ ซึ่งกรอบนั้นมันก็คือกรอบที่ตรงกับที่กฎหมายของไทยเรามี ไปดูดิว่าการใช้สิทธิเสรีภาพ ตามหลักปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนั้น เขาว่าอย่างไร ไปดูข้อ 21 ข้อ 21 เขาบอกว่า สิทธิในการชุมนุมย่อมได้รับการคุ้มครอง การจำกัด ใช้สิทธินั้นจะกระทำไม่ได้ เห็นไหมประโยคแรก การใช้สิทธิในการชุมนุมนั้น เป็นสิทธิอันชอบธรรม ใครจะไป กำจัด สิทธินั้นไม่ได้ นี่แหละ สิ่งที่ท่องกัน นี่แหละหลักสากล ที่เขาท่องกัน ท่องกันได้แค่นี้ และจริงๆในข้อ 21 มันมีแค่นั้น สิทธิในการชุมนุมย่อมได้รับการคุ้มครอง การจำกัด ใช้สิทธินั้นจะกระทำไม่ได้ นอกจาก เห็นไหมครับว่าเขามีคำว่านอกจาก เพราะฉะนั้นต้องอ่านให้จบ ต้องเข้าใจให้มันจบว่า ข้อกำหนดนั้นมันมีอะไรบ้าง นอกจาก จะกำหนดโดยกฎหมาย และเพียงเท่าที่จำเป็นสำหรับสังคมประชาธิปไตย เพื่อประโยชน์แห่งความมั่นคงของชาติ หรือความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อย การสาธารณสุข หรือ ศีลธรรมของประชาชน หรือคุ้มครองสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น เห็นไหมครับว่าเขานอกจากอะไร ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น ละเมิดต่อเสรีภาพของผู้อื่นกระทำไม่ได้ ละเมิดต่อศีลธรรมอันดีก็กระทำไม่ได้ เพื่อความมั่นคงของรัฐ มันก็ทำไม่ได้ นี่แหละ ความจริงมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ท่องอยู่ประโยคเดียวกสม.เองก็เหมือนกันเห็นท่องอยู่อย่างนี้ ท่องอยู่ประโยคอย่างนี้ ท่องอยู่ประโยคเดียว นั่นคือเจตนาอะไร เจตนาเพื่อจะบิดเบือนใช่หรือเปล่า เจตนาที่จะไม่บอกความจริงทั้งหมดต่อประชาชน นั่นก็เพื่อ ไม่อยากให้ประชาชนรู้ความจริงใช่ไหม นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเป็นแนวร่วมกับผู้ก่อการร้าย มันถึงมีใครด่าทอต่อว่าตำรวจกสม.เฉย ตำรวจบาดเจ็บ เฉยบาดเจ็บสาหัสก็เฉย แต่พอตำรวจไปจับเด็กพวกนั้น พอตำรวจไป ใช้อาวุธจนพวกนั้นบาดเจ็บกสม.รีบวิ่งแจ้นไปเยี่ยมไปเยียน และทำไมไม่ไปเยี่ยมเยียนตำรวจบ้าง หรือไม่ใช่หน้าที่ หน้าที่ของตัวเองคือ ปกป้องคนชั่วปกป้องคนเลว ใช่ไหม ลุงถึงบอกกสม.เป็นแนวร่วมกับผู้ก่อการร้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ที่ประเทศไทยจะมีคณะกรรมการสิทธิ์ ไม่มีประโยชน์ หากต้องการให้มีจริงๆมันต้องสรรหาใหม่ เลิกเสียทีเถอะ เลิกเอาพวก NGO พวกมีประสบการณ์ด้าน NGO ทั้งหลายมา นั่งตำแหน่งนี้ มันไม่มีประโยชน์ มันไม่ได้ช่วยทำให้ชาติบ้านเมืองเราเจริญเติบโตขึ้น และในรัฐธรรมนูญของไทยเราก็เช่นเดียวกันกสม.เคยนำมาพูดแล้วมันหมดไหม อย่าลืมนะครับว่าไทยเรานั้น ไปลงนามและให้สัตยาบัน ในเรื่อง ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ซึ่งข้อ 21 ลุงก็อ่านไปแล้ว และเรามาดูที่ว่าในรัฐธรรมนูญของไทยในปัจจุบันนี้ เมื่อไหร่จะหยุด เรามาดูที่ว่า รัฐธรรมนูญของไทยฉบับปัจจุบัน มาตรา 44 เขาว่าไง มาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญไทยฉบับปัจจุบันนี้ก็บอกว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ การจำกัดสิทธิ์ ตามวรรคหนึ่งจะกระทำไม่ได้ เห็นไหมครับ เหมือนกัน มันล้อ มันอิงอยู่กับกฎของสากล มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเหมือนกัน ผิดเพี้ยนเป็นเพียงบางคำเท่านั้นความหมายเหมือนกัน บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ การจำกัดสิทธิ์ตามวรรคหนึ่งจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่ รัฐธรรมนูญของไทย ใช้คำว่าเว้นแต่ เว้นแต่โดยอาศัยบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ที่สร้างขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐ ความปลอดภัยสาธารณะ ความเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน หรือคุ้มครองสิทธิ หรือ เสรีภาพของบุคคลอื่น เห็นไหมครับ รัฐธรรมนูญของไทยฉบับปัจจุบัน มันล้อ มันมีเนื้อความเหมือนกับที่ของ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ที่ไทยได้ไปลงนามและให้สัตยาบัน ไทยก็ยึดหลักข้อนี้ ยึดหลักของสากลมาร่างเป็นรัฐธรรมนูญของไทย และตำรวจก็ใช้ หลักกฎหมายนี้ ไปเพื่อปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง อย่าลืมนะครับว่าการใช้อาวุธของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเป็นไปตามกฎหมาย เป็นไปตามหลักสากล นี่คือสิ่งที่กสม.ไม่เคยพูดไม่เคยชี้แจงให้ประชาชนรู้ประชาชนทราบ ลุงถือว่านี่คือเจตนาที่จะบิดเบือนเจตนาที่จะปกปิดความจริง กลัวว่าพวกตัวเองจะเสียผลประโยชน์กลัวแนวร่วมของตัวเองจะเสียผลประโยชน์ จึงไม่พูดความจริง นี่ครับ ลุงถึงบอกลุงถึงพูด ว่ากสม.เป็นแนวร่วมกับผู้ก่อการร้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะดูนะไม่เคยปกป้องคนดีเลย ทำทีมาปกป้องคนดี ไปเยี่ยมเยียนชาวดินแดงอย่างโน้นอย่างนี้ที่จริงเจตนาอะไร มันก็มองออกมันก็มองเห็นเจตนาเพื่ออะไร สร้างภาพเห็นอกเห็นใจชาวบ้าน แท้ที่จริงแล้ว เจตนาเพื่อหยุดยั้งการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะเห็นว่าพวกตัวเองเริ่มลดน้อยถอยลงทุกวันทุกวัน มันจึงทนไม่ได้ จึงรีบออกมาขยับขับเคลื่อน ออกมาเป็นแนวร่วม เป็นผู้นำในการเรียกร้องให้พูดคุยกันให้ยุติกัน ยุติการใช้อาวุธ ลุงบอกไปแล้วว่า ฝูงชนผู้บ้าคลั่งนั้น มันเลยเถิดคำว่าผู้ชุมนุมไปนานแล้ว มันเข้าขั้นผู้ก่อการร้ายแล้ว ถ้าเป็นสังคมของประเทศอื่น ถ้าเป็นหน่วยงานรัฐของประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรป คิดหรือว่า เขาจะใช้กระสุนยาง เพราะนี่ไม่ใช่ผู้ชุมนุม นี่มันคือลักษณะของการก่อการร้ายกสม.มองไม่เห็น ไม่รู้ไม่เข้าใจเลย การออกมาเรียกร้อง ออกมาบอกว่าต้องรับฟังผู้ชุมนุม ผู้ชุมนุมไม่ได้มีเหตุผล การอ้างว่ามาชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกนั้น นั่นเป็นเพียง ข้ออ้าง เพื่อที่จะขยับขับเคลื่อนเท่านั้นเองให้มันสมเหตุสมผลเท่านั้น แต่จริงๆแล้วไปดู เยาวชนพวกนั้นกลุ่มคนพวกนั้นมันก็คือกลุ่มเด็กแว้น กลุ่มเด็กแว้นที่มันเป็นไม้เบื่อไม้เมากับตำรวจอยู่แล้ว เมื่อมีใครใช้มีใครจ้างวานให้ไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ มันก็ชอบอกชอบใจ มันไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นกสม.ต้องไปมองหา ต้องไปศึกษาต้องไปหาความจริงให้ได้ว่าใคร ที่ไปยุยงส่งเสริมเด็ก ใครที่ไป ใช้จ้างวานให้เด็กออกมาทำความชั่ว นี่คือ หน้าที่โดยตรงของกสม.สวัสดีครับ